สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับว่าวันนี้ผมก็จะมาที่วัดราชบูรณะนะครับ แต่ เนื้อเรื่องจะไม่ได้พูดถึงในตัววัดเลยครับ แต่ผมจะพูดถึงกับตัวเขตนอกวัดหรือตรงบริเวณไฟแดงสะพานป่าถ่านนั่นเองครับ อยู่เยื้องวัดนั่นเองครับ เกี่ยวกับ เจดีย์ยุทธหัตถีของ สองพี่น้องนะครับ ของเป็นพี่น้องสองคนเป็นพี่ชายสอง ทั้งสองพระองค์ของเจ้าสามพระยาที่สร้างวัดราชบูรณะนะครับ ท่านก็เป็นกษัตริย์องค์ที่ 7 ของอยุธยานั่นเองครับ ที่เกิดเรื่องเหตุการณ์แบบว่า พี่ชายทั้งสองพระองค์ท่านนะครับทำการยุทธหัตถีตรงบริเวณเชิงสะพานปราถานหรือไฟแดงบริเวณเยื้องหน้าวัดราชบูรณะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเจดีย์ที่ท่านได้สร้างไว้นั่นเองครับ แล้วก็เป็น สิ่งที่แบบว่าชาวอยุธยาขี่ผ่านทุกวันทุกวันนะครับ อาจจะไม่ทราบได้หรืออะไรนะครับ เป็นจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะให้ เป็นความรู้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะเคยผ่านเคยพบเคยเจอในการมาเที่ยววัดมหาธาตุก็ดีวัดราชบูรณะก็ดีเพราะเนื่องจากไฟแดงตรงนี้นะครับ อยู่กึ่งกลางระหว่างทางที่จะมาถึงกึ่งกลางของวัดมหาธาตุและวัดราชบูรณะนั่นเองครับ สาเหตุที่ผมเลือกมาวัดราชบูรณะเพราะเนื่องจากแบบว่า เป็นวัดที่เกี่ยวกับ เจ้าไอ้พญากับเจ้ายี่พญานะครับพี่ชายของเจ้าสามพญานั่นเองครับเพราะเนื่องจากเจ้าสามพญา ใช้วัดนี้เป็นที่บริเวณที่วัดนี้นะครับ เป็นที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของพี่ชายทั้งสองนะครับ ในช่วงปี 2000 ผู้ผิดนะครับ ในปี 1967 ในปีที่สร้างวัดที่นี่นั่นเองครับ ในปีที่พระองค์เจ้าสามพระยาขึ้นครองราชย์ในนามว่าพระบรมราชาธิราชที่2ด้วยนะครับ ก็มีส่วนเกี่ยวกับ การขึ้นครองราชย์ของพระองค์ท่านนะครับ เนื่องจาก ช่วงนั้นเป็น คือสมเด็จพระนครินทราธิราชนะครับ พ่อของเจ้าอ้ายพญาเจ้ายี่พญาและเจ้าสามพญานะครับ เกิดการสิ้นพระชนม์นั่นเองครับ แล้วก็ เจ้าไอ้พญากับเจ้ายี่พญาก็ได้ลง มากรุงศรีนั่นเองครับมาจะมาร่วม พิธีของเสด็จพ่อนะครับก็ได้ตั้งทัพจะแย่งราชสมบัติกันนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมเดินผ่านประตูวัดราชบูรณะที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดเดินออกไปถ้าเกิด เดินไปซ้ายมือนะครับจะถึงวัดพระพาชัยนะครับเป็นวัดเล็กๆนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เจ้าไอ้พญานะครับตั้งทัพรอเจ้ายี่พญานะครับส่วนเจ้ายี่พญาก็ตั้งทัพอยู่บริเวณ เกือบถึง ช่วงตลาดเจ้าภพนั่นเองครับในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ อ๋อถึงที่จุดหมายแล้วก็เลยมาชนช้างกันบริเวณตรงนี้นะครับที่ผมจะพาไปถ่ายให้ดูนะครับตรงเชิงสะพานเขาเรียกว่าเชิงสะพานป่าถ่านครับเพราะสมัยก่อนเป็นสะพานป่าถ่านนะครับก่อนที่จะทำการ ถมดินถมอะไรเป็นถนนสูงถึงทุกวันนี้นะครับก็เลยเป็น เห็นได้เชิงเทินนะครับแล้วก็เจดีย์ที่เจ้าสามพระยาสร้างไว้ให้กับเสด็จพี่หรืออะไรต่างๆนะครับ ก็เลยไม่เห็นเป็นสะพานในทุกวันนี้หรือเป็นตอหม้อให้เห็นแบบว่าสูงๆเหมือนสมัยก่อนนะครับอาจจะเหลือสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับเกิดมาลองสังเกตดูได้ครับถ้าเกิดผ่านมาแถวนี้นะครับ นี่ผมก็มาริม กำแพงวัดราชบูรณะแล้วนะครับอันนี้จะเป็นไฟแดง ก็เรียกว่าไฟแดงสะพานป่าถ่านก็ได้ครับเป็นสะพานที่สมัยก่อนใช้ สู้รบยุทธหัตถีนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์นี่นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตนะครับจะมีเจดีย์2องค์นะครับเจดีย์เจ้าให้พญากับเจ้ายี่พญานะครับ2พระองค์นะครับ ในที่ตรงนี้นะครับเป็นที่สำคัญครับมันจะอยู่ตรงกึ่งกลางครับตรงนี้จะเป็น ถนนระหว่างตรงข้ามเราตรงนู้นคือวัดมหาธาตุนะครับและส่วนที่ผมยืนถ่ายอยู่คือเขตวัดราชบูรณะนั่นเองครับจะอยู่กึ่งกลางนั่นเองครับ ก็เป็นสถานที่ที่ เจ้าให้พญาเจ้ายี่พญา เสด็จพี่ของเจ้าสามพญานะครับได้ทำการชนช้างกันและสิ้นพระชนบนคอช้างทั้งคู่ครับคือ ตอนสิ้นพระชนเนี่ยมีบันทึกไว้ว่าได้ฟันพระแสงคอเงา ขาดบนคอช้างทั้งคู่พร้อมกันเลยนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วเจ้าสามพญาก็ ไปนะช่วงนั้นครองเมืองอยู่ที่ชัยนาทนะครับก็ลงมาไม่ทันนะครับลงมาที่หลังนั่นเองครับ ก็เลยถือว่าเป็น สิ่งที่ พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจาก พ่อหรือสมเด็จพระนครินทราธิราชนั่นเองครับกษัตริย์องค์ที่6ของ AYUTTHAYA และท่านก็เป็นกษัตริย์องค์ที่7ของ AYUTTHAYA ครับเจ้าสามพระยา ก็เป็นสิ่งที่ปกติแล้วการขึ้นครองราชย์ของพระมหากษัตริย์นะครับถ้าเกิด กษัตริย์องค์ก่อนหน้านี้มีน้องชายก็อาจจะเป็นน้องชายที่ขึ้นครองราชย์ต่อหรือถ้าเกิดมีลูกชายคนโตก็ต้องขึ้นครองราชย์นะครับประมาณนั้นยกราชสมบัติแล้วแต่ว่ากษัตริย์จะเทิดทูนก่อนสิ้นพระชนม์ว่า ใครสมควรที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์นั่นเองครับแล้วแต่พระองค์จะตัดว่าจะยังไงแล้วแต่พระองค์ท่านณวันนั้นแล้วก็กลายเป็นว่าเจ้าสามพระยาก็ได้รับ ตำแหน่งพระมหากษัตริย์ผู้ครองปกครองแผ่นดินของกรุงศรีอยุธยาโดยบังเอิญนั่นเองครับ ซึ่งที่ผมเลือกมาถ่ายวัดราชบูรณะครับจริงๆใจผมอยากไปวัดมหาธาตุนะครับแต่เนื่องจากจุดเกิดเหตุมันอยู่กึ่งกลางกันนะครับและก็วัดนี้มีส่วนเชื่อมโยงกับเจ้าไอ้พญาเจ้ายี่พญานะครับในการใช้เป็นที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของเจ้าไอ้พญาเจ้ายี่พญาพี่ชายของเจ้าสามพญานั่นเองครับก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับการตั้งชื่อเจ้าไอ้เจ้ายี่เจ้าสามเนี่ยสมัยก่อนเขาจะก็รู้กันอยู่ครับว่าคำว่าอ้ายหนึ่งยี่สองนั่นเองครับก็เหมือนว่ามีลูกสามพระองค์นะครับก็เลยตั้งง่ายๆเลยว่าเจ้าอ้ายก็คือองค์โตหรือองค์ที่หนึ่งนะครับองค์ที่สองก็เจ้ายี่นะครับแล้วก็เจ้าสามตรงๆตัวเลยครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับของการมาเที่ยว ของเราวันนี้นะครับแล้วก็ให้ความรู้นะครับผมพยายามหลังๆนี่จะเน้นความรู้ ในสิ่งที่ จุดสำคัญต่อบ้านเมืองและก็พระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงศรีนะครับจริงๆผมมีความที่แบบว่าอยากจะไปให้ความรู้เกี่ยวกับกรุงธนบุรีแล้วก็ สุโขทัยด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วผมสะดวกที่จะมาอยุธยามากกว่าเพราะเนื่องจากบ้านผมอยู่ใกล้นะครับแล้วก็ ที่นู่นไม่มีโอกาสได้ไปนะครับเนื่องจากมีโรคมีอะไรก็เลยไม่รู้จะไปทำอะไรไม่มีโอกาสได้ไปเลยนะครับเดินทางก็ลำบากครับเพราะอยู่ไกล ก็ถ้าเกิดมีวันไหนมีโอกาสได้ไปนะครับผมอาจจะไปพูดให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยวัดศรีชุมวัดอะไรต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์ของ ค่าย ของฝั่งธนนะครับวันหลังจะพาไปนะครับถ้าเกิดมีโอกาสไปนะครับ ซึ่งวัดราชบูรณะนะครับท่านผู้ชมครับผมพามาถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นวันที่ผมมาพักผ่อนที่ผมเคยลงคลิปไปผมก็จะถ่ายวัดราชบูรณะครับเพราะคิดว่าเป็นวัดที่ร่มรื่นแล้วผมชอบมานั่งตามบริเวณร่มๆนะครับมานั่งอ่านหนังสือเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจ แต่สิ่งที่ผมจะพูด เกี่ยวกับเชิงสะพานป่าถ่านวันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่บางทีคนอยุธยายังไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นณบริเวณนั้นแต่จริงๆที่ผม เลือกวัดนี้มาเพราะเนื่องจากเป็นจุดที่เชื่อมโยงกับพี่น้องทั้ง3องค์นั่นเองครับ ในการขึ้นครองราชย์ในปี ก็เหตุการณ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการสิ้นพระชนม์บนคอช้างของทั้งสองพี่น้องนะครับ ก็เกิดขึ้นในปี 1967 นะครับแล้วก็วัดนี้ก็สร้างในปี 1967 นะครับในปีที่เจ้าสามพระยาขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 7 ของพระนครศรีอยุธยาในหนึ่งครับ แต่ถ้าพูดถึงแล้วว่า เจ้าสามพระยาสร้างองค์ปางประธานพระราชบูรณะที่ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นะครับ ก็น่าจะสื่อถึงว่าเป็นการขึ้นครองราชย์โดยธรรมนั่นเองครับคือ ที่สื่อถึงว่าการครองราชย์โดยธรรมของพระองค์นี่คือยังไงครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับกษัตริย์สมัยก่อนที่การสร้างวัดสร้างพระปรางสร้างสถูปเจดีย์หรือต่างของวัดนะครับหรือองค์ปางประธานในวัดที่ใหญ่โตนะครับ อาจจะสื่อถึง ได้หลายประการครับอย่างประการแรกเลย ของวัดนี้จะสื่อถึงการขึ้นครองราชย์โดยธรรมขึ้นครองราชย์โดยธรรมเพราะอะไรครับเพราะเนื่องจากปราศจากในการที่เราไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อในการแย่งราชสมบัติต่อในญาติวงตระกูลหรือพี่น้องนั่นเองครับก็เลยเป็นการครองราชย์โดยการชอบธรรมนั่นเองครับ คือครองราชย์โดยธรรมนะครับคือปราศจากอะไรต่างๆครับ ถือว่าเป็นบุญญาบารมีของพระองค์ท่านนั่นเองครับในการขึ้นครองราชย์สื่อให้ถึงว่ายังไงอะ ถึงจะเป็นน้ององค์เล็กหรืออะไรต่างๆนะครับท่านก็ได้ขึ้นครองราชย์โดยธรรมโดยไม่ต้องทำอะไรหรือลงมือทำอะไรโดยทั้งสิ้นนะครับอยู่ดีๆก็ราชสมบัติก็ตกมาอยู่ที่พระองค์ท่านแล้วครับถือว่าเป็นบุญญาบารมีในการขึ้นครองราชย์นั่นเองครับ เพราะกษัตริย์สมัยก่อนของสมัยกรุงศรีนะครับเขาสื่อถึง สมุติเทพหรือเปรียบเทพอวตารได้เลยนะครับสื่อถึงเทพอวตารได้เลยนะครับถึงขั้นแบบว่ายังไงอะ สื่อถึงว่าสูงสุดใน กรุงศรีเลยแล้วครับในสมัยก่อน ก็คือต้องมีบุญบารมีมากจริงนะครับในการที่จะเป็นกษัตริย์ ถ้าบางพระองค์ถ้าเกิดบุญบารมีไม่ถึงก็อาจจะขึ้นครองราชย์ได้ ไม่กี่วันนั่นเองครับอาจจะแบบว่าอยู่ในราชสมบัติได้ไม่นานพอสมควรนะครับเจ้าสามพระยานี่ก็ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ 1967นะครับแล้วก็สิ้นพระชนม์ในปี 1991นะครับแล้วก็เชื่อมโยงต่อองค์ต่อไปคือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับก็คือถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจะอยู่ที่วัด ก็คือวัดพระศรีสรรเพชญ นั่นเองครับเป็นที่บรรจุพระอัฐิของพระองค์ท่านนะครับก็คือเป็นวัดที่ผมชอบที่สุดใน AYUTTHAYA นะครับ ครับ ที่ ผมเลือกในการมาถ่ายจุดสำคัญสำคัญวันนี้นะครับเพราะเนื่องจากแบบว่าที่ผมเลือกมาถ่ายเป็นจุดที่ไม่ค่อยน่าสนใจหรือว่าเป็นจุดที่แบบว่า มันไม่เชิงไม่น่าสนใจหรอกครับคือเป็นจุดที่แบบว่าคนไม่พูดถึงมากกว่าดีกว่าแต่จริงๆแล้วมันก็เด่นเป็นสง่าตรงอยู่ตรงไฟแดงของ AYUTTHAYA ของในเชิงสะพานปลาถ่านในตัวเมืองนะครับอยู่ใกล้วัดราชบูรณะที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แต่เพียงผมว่าตอนแรกอะถ้าพูดถึงว่าผมจะนำเสนอในมุมมองว่า จะไปยืนถ่ายด้านนอกแล้วก็มันมีรถนะครับคือแบบว่าจะยืนถ่ายแบบว่าเจดีย์สององค์หรืออะไรเงี้ยก็เคยว่า มันจะเป็นสิ่งที่แบบว่าพูดให้ความรู้ก็จริงแต่ เป็นสิ่งที่แบบว่าผู้ชมอาจจะน่าเบื่อตรงว่ามันไม่มีอะไรให้ดูมากมายนั่นเองครับ ผมก็เลยในเมื่อเรื่องราวมันเชื่อมโยงกับวัดราชบูรณะมันก็เลยเหมาะเจาะในการที่ผมจะเข้ามาในนี้นะครับแล้วก็ถ่ายผ่านกำแพงวัดในการซูมให้ท่านผู้ชมได้เห็นเจดีย์ทั้งสององค์ในนิวาสถานในการตั้งเป็นอนุสรณ์สถานสื่อถึงเจ้าไอ้พญาเจ้ายี่พญานั่นเองครับ สุดท้ายของท้ายสุดในช่วงท้ายคลิปของเราวันนี้นะครับผมจะปิดคลิปนะตรงบริเวณที่เกี่ยวกับเชิงสะพานป่าถ่านนะครับ ก็คือในเจดีย์สององค์ที่อยู่นี่นะครับข้างหลังผมเนี่ยนะครับเป็นนิวาสถานของเจ้าไอ้พญาเจ้ายี่พญานะครับ เพราะเนื่องจากที่มาปิดด้านหลังตรงนี้นะครับเพราะว่าเราพูดถึง นิวัตฐานของเจดีย์เจ้าอ้ายเจ้ายี่นั่นเองครับเพราะว่าเราไม่ได้จะพูดถึงว่าในองค์ปางวัดราชบูรณะครับแค่เกริ่นๆว่าเป็นจุดที่เชื่อมต่อกันนั่นเองครับถึงบุญญาบารมีของพระองค์เจ้าสามพระยานั่นเองครับ ก็คือความรู้วันนี้ถึงจะเป็นความรู้ที่ อาจจะไม่ค่อยมีให้ได้ยินได้ชมนะครับอาจจะเป็นความรู้เล็กน้อยนะครับผมก็พยายามจะศึกษา หาคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับพระนครศรีอยุธยาที่เป็นจุดที่คนอาจจะมองข้ามหรือพยายามจะเจาะลึก ลงไปแต่อาจจะไม่ลึกมากนะครับเพราะเนื่องจากผมกลัวดราม่าที่ว่าบางทีเจอแบบคนที่เขารู้จริงรู้จังมากกว่าผมอาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรืออะไรขึ้นมาผมอาจจะโดนซ้ำเติมได้นะครับก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับสำหรับความรู้วันนี้อาจจะเป็นความรู้เล็กน้อยนะครับผมเชื่อว่าในการรับฟังอาจจะจำได้มากกว่าการอ่านนะครับผมพยายามอ่านหนังสืออะไรต่างๆหลายรอบ บางทีการจดจำก็ไม่สู้เท่าการฟังไม่ได้นะครับหรือการดูหนังหรือสื่อต่างๆเนี่ยมันจะสื่อให้เราเห็นความรู้อะไรต่างๆได้ชัดเจนมากกว่านั่นเองครับ วันนี้ขอนำเสนอให้ความรู้จุดสำคัญสำคัญเพียงแค่นี้นะครับผมขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ เข้าสู่เกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะครับที่ตกหล่นเมื่อกี้นะครับผม เกิดขี่ผ่านพระราชวังจันทร์เกษมของอยุธยาเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าพูดถึงว่า ขี่ผ่านพระราชวังจันทร์เกษมนะครับจะมีความเกี่ยวข้องกับวัดสวนหลวงสุขสวรรค์นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดว่าจะสำคัญยังไงนะครับสำคัญตรงว่าในสมัย 2120 นะครับพระมหาธรรมราชาพ่อของสมเด็จพระนเรศวรที่ขึ้นครองราชย์ในตอนนั้นนะครับ ได้สร้าง วังหน้ากับวังหลังนะครับวังหน้าก็คือ วังจันทร์เกษมนะครับเพื่อให้สมเด็จพระนเรศวรนะครับมาประทับอยู่ที่วังหน้านะครับเหมือนเป็นด้านหน้าของเกาะเมืองนั่นเองครับส่วนด้านหลังก็คือวังหลังนะครับอยู่บริเวณวัดสวนหลวงสุขสวรรค์ตรงนั้นนั่นเองครับแต่ปัจจุบันนี้ วังจันทร์ยังมีให้เที่ยวชมโบราณสถานแล้วก็นิทรรศการของเก่าสะสมได้นะครับแต่ทุกวันนี้ ด้านวัด สวนหลวงสุขสวรรค์หรือวังหลังในอดีตนะครับไม่มีร่องเหลืออะไรให้เห็นแล้วนะครับเกี่ยวกับ ตำหนักวังหลังของที่สมเด็จพระเอกาทศรสประทับอยู่นะครับเพราะซึ่งสันนิษฐานน่าจะเป็นประเภทว่าเขาบอกกันว่าน่าจะเป็นทำมาด้วยไม้ครับเลยไม่มีสิ่งก่อสร้างหลงเหลืออยู่หรืออาจจะเป็นเพราะในตอนที่สร้างค่ายทหารได้ทำการรื้อถอนไปแล้วนั่นเองครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับในการที่ผมตกหล่นไปนะครับให้สำคัญนะว่าเป็นเกี่ยวกับวังหน้าและวังหลังนั่นเองครับเชื่อมต่อกันนั่นเองครับ ถ้าเกิดดูในแผนที่มันจะพอดีกันนั่นเองครับ โอเคขอลาไปก่อนแค่นี้กันครับผมสวัสดีครับ